ว้าว ดูค่ะ สองดอกนี้สวยจริงค่ะ สวยที่สุดสำหรับกลุ่มนี้เลยนะคะ เข้าป่าสนก็ เจอน้อยมากค่ะ เจอก็มีแต่ดอกพิการพิการด้วย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นกับลุงฝรั่งก็เพิ่งจะกลับออกจากป่ามาสดๆหมาดๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูผลงานวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้เยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้าอ้นกับลุงฝรั่งก็เดินไกลมากค่ะ ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมคลิปด้วยกันเลยนะคะ พอทุกคนเจอแล้วค่ะ เจอ Family เห็ดนะคะ ครอบครัวเห็ด เจอทั้งดอกที่แก่แล้วนะคะ เสียดายค่ะ มาเจอเธอช้าไปนะคะ ดอกตรงนี้ 3 ดอกนี้คือแก่แล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่จบค่ะทุกคน เดี๋ยวหมุนกล้องช้าๆ ไปทางนู้นค่ะ นี่ เดินมาถูกทางนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนับให้ดูนะ เขาวางเรียงกันเลย เขาวางเรียงกัน เขาเกิดเรียงกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะพรุนหรือเปล่า อุ้ย <laughs> เจอทาก เริ่มเก็บกันเลยค่ะ วันนี้คุณลุง มาด้วย อุ้ย ดอกนี้แค่เนี่ยค่ะ ทำไม คนเจอเห็ดผึ้งหวานถึงตบ เขาจะดูความว่าหมวกเขาแน่นหรือเปล่า อย่างอันนี้หมวกแน่นนะคะ แต่พอมาจับขา เห็นไหมคะ ขาเขาโบแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ยังพอได้ส่วนบนนะคะ เพราะว่าเขาแน่นค่ะ ดอกนี้ไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าดอกนี้ ก็น่วมแล้วค่ะ อ่ะลุงได้อีกแล้ว What? โอ้ยลุงเจออีก ตอนแรกว่ามากับคุณลุงจะไม่มาแล้วนะคะ แป๊บนึง รูลิสแกดิสกาลี โอ้ดูค่ะ เสียดายที่ บางดอกเขาน่วมค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เรียงกันเลยนะคะ ดอกนี้น่วมอีกแล้ว น่วมอีกแล้ว อันนี้ไม่น่าได้นะคะ อุ้ยสองดอกว่าอันนี้พรุน โอ้วันนี้เก็บดอกเก็บเห็ดลุ้นมากว่าดอกไหน จะได้ไม่ได้ อันนี้ยังโอเคไหมเอ่ย ได้ค่ะ ได้หัวนะคะ ได้หมวก ดอกสุดท้าย เดี๋ยวไปดูว่าที่ลุงเรียกจะใช่เห็ดผึ้งหรือเปล่า บางทีโอ้ยเดี๋ยวก่อนไปเจอดอกนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ บางทีแกเรียกแกเจอเห็ดอะไรก็ไม่ทราบค่ะแกเรียกอุ้ยดอกนี้ขายาวค่ะดอกนี้ยังสวยนะคะ ไปค่ะอุ้ยใช่ค่ะคุณแกเจอเห็ดผึ้งหวานค่ะ บะมังฮะดูคุณอินเหรอ นายลุงเจอเยอะว้าย Hvor mange har du fundet der? To skat. To. ถามแกว่าเจอกี่ดอก แกบอกว่าดอกเดียวป้าอ้นบอกว่าเจอ2ดอกนะ โอ้ย3ดอกนู่นไง แกถือน้ำลำไยก็เลยไม่อยากโชว์น้ำลำไยในมือนะคะ นี่หูยขาใหญ่ แต่เสียดายพรุนแล้วว่า Skat, den her kan man ikke. Den er kaput. Og nej, måske den er kan få hat.
Der er også en der.
Ja, jeg kommer. อันนี้อ่อน อันนี้ได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอฝั่งนู้นนะคะอู้ดอกนี้สวยสุดค่ะ แต่แกเจอแค่ดอกเดียวนะคะ <laughs> ป้าอ้นเจอดอกหนึ่ง ถามแกว่าดอกเดียวจริงไหมว้ายสวยอู้เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งก่อนเก็บนะคะหัวนี้ขาแน่นค่ะโอ้มีทากอยู่ข้างใต้ดีนะ มาก่อนที่ทากจะกินหมดสองดอกนี้สวยจริงค่ะ สวยที่สุดสำหรับกลุ่มนี้เลยนะคะ เจออีกดอกค่ะ เดี๋ยวลุ้นอันนี้ไม่ได้ค่ะ นี่คือทั้งหมดของกลุ่มนี้นะคะ เสียดายที่บางดอก เก็บไม่ได้แล้วค่ะ ดอกนี้ผอมมากค่ะโอ้ยขายาวค่ะปอดทุกคน คุณลุงฝรั่งเรียกนะคะ ว้าวโอ้ยดอกใหญ่มากเลยค่ะข้างหน้า ว้าว ดูค่ะหูแต่ว่ายังมีดอกเล็กๆที่เขาโดนกินแล้วนะคะ แต่ว่าดอกนี้ใหญ่จริงค่ะที่แล้วก็ที่แน่ๆยังมีดอกข้างๆอีก2ดอกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย3ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเขาใหญ่ได้เบอร์นี้เลยนะคะ ขาเขาแน่นนะคะป้าอ้นจับดูแล้วเนี่ยค่ะ ขาเขาสามารถเอาไปทอดกรอบหรือว่าเอาไปอบลมร้อนได้นะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอเก็บดอกเล็กข้างๆก่อนค่ะ นี่อันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ เจอกิน ดอกนี้ได้ค่ะ เพราะว่าพอจับดูแล้วแข็งนะคะ อุ้ยเสียดายอันนี้ก็โดนกินนะคะจนน่วมแล้วค่ะ นี่ พออ้นเก็บอันเล็กเสร็จลุงบอกว่า เอ้า ฉันเห็นแต่ดอกใหญ่ไม่เห็นดอกเล็กนี่ เก็บมาถ่ายรูปนะคะทุกคน เจออีกแล้วค่ะทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสุดท้ายหรือเปล่านะคะเดินจะทั่วป่าแล้วนะเอ้าหัวหลุด อุ้ยนอนทากตัวเล็กเอาออกถ้าเป็นทากตัวใหญ่ที่สบตาปิ้งปิ้งปิ้งปนไม่กล้าจับอุ้ยขายังแน่นค่ะ น่าจะไม่มีหนอนนะคะยังเหลืออีกดอกทางนู้นค่ะ นี่ดอกนี้ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะขาวสวยด้วย เข้าป่าสนก็ เจอน้อยมากค่ะเจอก็มีแต่ดอกพิการพิการด้วย โอ้อันนี้ขาขาวจั๊วอีกแล้วค่ะ ดอกเล็กเขาเพิ่งโผล่ แต่ว่ามีดอกที่โดนเหยียบเละไปแล้วนะคะดอกหนึ่งเสียดายค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดเนาะเดินบ่เบิงเลย เจอเห็ดเหลืองดอกใหญ่ค่ะ แต่ว่าป้าอ้นเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะตรงนี้ก็เลยมีแค่ร้อมแรมร้อมแรมแต่ว่าขาเขาใหญ่มากค่ะ ยังมีดอกหลบ ใต้มอสค่ะ ทำไมขาเขาผอมจัง ว่าอันนี้ก็ได้แค่หัว เดินหาจนเหนื่อยจนหายใจหอบแหกๆแล้ว โอ้หล่น เดินผ่านเฉยกลับมาเอานะคะ ผู้ชี้เป้านะคะ โอ้ขาใหญ่ นี่ พอเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มไม่ตัดขาแล้วนะเด็ดเอา ไหนอะ แตะ โอเค Are det flere? ว้าวอันนี้ดอกสวย โอเค วันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่หมานพอหวือหวามาก แต่ก็ยังถือว่าพอได้ลุ้นอยู่ค่ะ ยังไงป้าอ้นก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ